สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปส่องดวงภายใน 7 วันนี้ค่ะ ของชาวราศีตุลและลัคนาราศีตุลผ่านการทำนายของไพ่ทาโร่ค่ะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ส่งพลังงานมายังดวงชะตาของชาวราศีตุลและลัคนาราศีตุลทำนายดวงใน 7 วันนี้คือ 25 กันยาถึง 1 ตุลาคม ในเรื่องของโชคลาภซื้อหวยในวันที่ 1 ตุลาคมนี้จะมีโอกาสถูกหวยถูกรางวัล ถูกรางวัลใหญ่บ้างหรือไม่นะคะ ในดวงเรื่องของการเงินจะมีเงินมาจากทางไหน ดวงเรื่องของการงานจะราบรื่นดีหรือเป็นอย่างไรบ้างนะคะ และดวงเรื่องของความรักจะมีข่าวดีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักบ้างหรือไม่ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ช่วยทำนายให้กับชาวราศีตุลและลัคนาราศีตุลได้ทราบค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ มาค่ะ ใบแรกไพ่ทำนายว่า 4 เหรียญไพ่การเงินนะคะ ใบที่ 2 ทำนาย 2 ถ้วยไพ่ความรักค่ะ ใบที่ 3 ไพ่อัศวินเหรียญนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการเงินค่ะ ต่อไปไพ่แฮงแมนอุปสรรคนะคะ ต่อไปไพ่Knight of Swords นะคะ เป็นไพ่คำเตือน King of Wands ไพ่การงาน The Hierophant ไพ่แนะนำ Knight of Wands ไพ่การงานค่ะ ไพ่ในเรื่องของการเงินการงาน โชคลาภ โชคลาภยังไม่ออกค่ะ 4 ใบสุดท้าย 7 ดาบ ไพ่คำเตือนนะคะ ต่อไปไพ่ Lovers ความรัก ขอไพ่โชคลาภหน่อยค่ะ โชคลาภจะมีจากทางไหนบ้างไหม The Emperor นะคะ และใบสุดท้ายค่ะ ไพ่ Justice โอ้ต้องบอกเลยค่ะว่าในเดือนนี้ไม่ใช่เดือนนี้สิ ตุลาเนี้ย วันที่ 1 ตุลาเนี้ยซื้อหวยอาจจะไม่ถูกนะคะ คุณตุลคะนะคะแต่ว่าถามว่าแล้วดวงโดยทั่วไปเป็นยังไงไพ่ดีเยอะนะคะ พลังงานบวกจากไพ่ค่อนข้างเยอะ แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องของโชคลาภแต่จะเป็นเรื่องอย่างอื่นนะคะ ซึ่งมีไพ่ใหญ่ๆที่เป็นไพ่ดีเนี่ยเยอะเหมือนกันอ่ะเรามาดูเลยนะคะว่าในเรื่องของการเงินการทองนะคะของชาวราศีตุลเนี่ย7วันนี้ถือได้ว่าคุณจะต้องเก็บเงิน save เงิน save money อย่าให้เงินรั่วไหล อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอย่าใช้จ่ายตามอำเภอใจ ต้องเก็บเงินเก็บทองไว้ เพราะว่ามีแนวโน้มที่จะมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายเงินในเดือนตุลาคมนะคะ ดังนั้น 7 วันนี้ถ้าไม่จ่ายเงิน ถ้าไม่เสียเงิน เก็บเงินได้ยิ่งดีค่ะ ถามว่าแล้วเงินของคุณจะมาได้จากมาทางไหน มาจากการทำงานค่ะ โชคทางด้านการเสี่ยงอาจจะมีหรือมีน้อยมากนะคะ อย่าเสี่ยงเลยจะดีกว่า หรือว่าเสี่ยงขำๆซื้อลอตเตอรี่แค่สักใบหนึ่งเอาไว้ลุ้นตอน 4 โมงเย็นของวันที่ 1 ตุลาก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่เกิดไพ่เงินก้อนโต ไม่เกิดไพ่ Wheel of Fortune เลยนะคะ โอกาสที่จะถูกหวยหรือถูกลอตเตอรี่ในวันที่ 1 ตุลาแทบจะไม่มี เงินที่หามาได้เป็นเงินมาจากการทำงาน การทำธุรกิจนะคะ ไพ่การเงินมีแค่2ใบ ต่อไปในเรื่องของการงานบ้างค่ะ การงานนะคะมีไพ่ Knight of Wands นะคะ การงานที่ต้องลุยนะคะ ถ้าอยู่เฉยๆแล้วเนี่ยไม่ได้ ไม่ตรงกับดวง ต้องลุย ลุยแล้วสำเร็จนะคะ การงานไหนที่ลีลีรอๆอยู่ยังแบบดูแบบว่า จะเอายังไงดี ลุยเลยค่ะ ลุยเลย ลุยการลุยงานลุยไปได้เลย พบกับความสุขนะคะ พบกับความสุข พบกับความสำเร็จ อะไรอีก King of Wands King of Wands ก็คือไพ่ของผู้บริหารนะคะ บริหารจัดการงานต่างๆ ในช่วง 7 วันนี้ต้องมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะ อย่าลีลีรอรอ แบบว่า ตัดสินใจไม่ขาด ต้องตัดสินใจเด็ดขาดแล้วนะคะ ใน 7 วันนี้ใครที่เป็นผู้บริหารนะถึงเวลาต้องฟันธงต้องฟันธงแล้วนะคะ ต้องมีการบริหารจัดการที่เด็ดขาดนะคะ แต่ว่าไอเด็ดขาดเนี่ยจะต้องมีความประนีประนอมด้วยนะคะ ในการตัดสินใจของคุณในการทำงานนะคะ ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นมาลูกน้องลูกจ้าง มีการคดโกง ลูกน้องลูกจ้าง มีการแอบทำอะไรที่ไม่ดีลับหลังมีการคดโกงนะคะ มีการฉ้อฉลหรือทำให้เกิดแบบความวุ่นวายนะคะ ในองค์กร เพราะฉะนั้นคุณจะต้องแก้ไขปัญหาละนะคะ แก้ไขปัญหาด้วยความอารมณ์อร่วยนะคะ ด้วยความยุติธรรมอย่าฟังความข้างเดียวนะคะ เรียกมาแล้วฟังทั้งสองเหตุผลเลยทั้งสองฝ่ายทั้งโจทก์ทั้งจำเลยนะคะ เหมือนเป็นผู้พิพากษา แล้วจากนั้นน่ะให้ใช้ความอารมณ์อร่วย ความเห็นอกเห็นใจกันในการแก้ปัญหาด้วยมนุษยธรรมนะคะ อย่าตัดสินปัญหาด้วยความผลีผลาม ด้วยความใจร้อนหรือด้วยอารมณ์นะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาใหญ่ตามมาก็ได้ ดังนั้นไพ่แนะนำว่าให้ตัดสินปัญหาด้วยความประนีประนอม ด้วยความยุติธรรม และความเห็นอกเห็นใจกันค่ะ และคุณจะได้กลายเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีคนเคารพนับถือมีทั้งอำนาจและบารมีนะคะอำนาจวาสนาบารมีอยู่ที่ตัวคุณแล้วคุณตุลนะคะคุณตุลนี่สัญลักษณ์ก็คือตาช่างเพราะฉะนั้นคุณตุลเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ มีความยุติธรรมอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยคุณน่ะส่งผลให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยกลายเป็น The Emperor ไพ่ผู้ยิ่งใหญ่นะคะผู้ที่มีความมั่นคงมีอำนาจวาสนานะคะบุตรบริวารนะคะให้ความเคารพเชื่อฟังเพราะคุณเป็นคนดีเพราะคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมมีความเที่ยงตรงแต่คุณก็เป็นคนที่มีความประนีประนอมมีความอลุ่มอล่วยด้วยนะคะนี่คือข้อดีของคุณแถมยังได้ไพ่พระอีกนะคะไพ่พระคือไพ่ของคนที่มีความรู้คนที่มีความดีอยู่ในตัวเองประกอบไปด้วยความรู้และความดีอยู่ในตัวคุณเพราะฉะนั้นดวงของคุณพิจิกเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงส่งใครทำอะไรไม่ค่อยได้จริงๆเพราะฉะนั้นไพ่ร้ายๆหนักๆไม่ค่อยมีนะคะเพราะว่าดวงของคุณเนี่ยเป็นดวงของคนที่มีบุญอำนาจวาสนานะคะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ใครทำอะไรไม่ค่อยจะได้นะคะมักจะแคล้วคลาดปลอดภัยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยความดีที่คุณสั่งสมมานะคะบางทีอาจจะมาตั้งแต่อดีตชาติด้วยแต่คุณลืมสั่งสมบุญในเรื่องของการ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะก็เลยอาจจะไม่มีโชคทางด้านการเสี่ยงนะคะแต่โชคในเรื่องของ ความมั่นคงนะคะในเรื่องของ อำนาจวาสนานะคะในเรื่องของตำแหน่งสถานะทางสังคมหรือตำแหน่งในการงานของคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่มันจะสูงนะคะก็อาจจะบุญของคุณอาจจะสร้างมาแนวนั้นนะคะต่อไปค่ะในเรื่องของความรักเรื่องของความรักบ้างได้ไพ่ Lover พร้อมกับ2ถ้วยนะคะก็คือมีความรักค่ะคุณจะได้พบรักนะคะพบรักพบคู่พบคนถูกใจพบคู่ครองต้องใจนะคะได้พบ soulmate ได้คู่ครองได้ twin flame แต่เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นยังไม่ถึงขนาดที่แบบแต่งงานแต่งการกันนะคะแต่แบบบอกว่าเป็นดวงแบบโดยรวมนะคะคุณราศีตุลมีโอกาสที่จะได้พบรักได้พบคนถูกใจนะคะและได้สานสัมพันธ์ต่อกันไปยาวๆค่ะ ความรักถือได้ว่าได้ไพ่ที่ดีนะคะไพ่มีความสุขคนมีคู่แล้วก็จะเข้าอกเข้าใจกันนะคะดูแล take care ห่วงใยกัน treat กันดีๆนะคะเขารักเราเรารักเขานะคะก็ถือได้ว่าราบรื่นนะในช่วง7วันนี้นะคะคุยกันรู้เรื่องไม่ค่อยขัดหูขัดใจขัดตากันนะคะออห่อหมกกันดีรักกันดีช่วยเหลือกันดีดูแล take care กันได้เป็นอย่างดีนะคะโอกาสที่จะทะเลาะกันหรือเลิกลากันนะค่อนข้างมีน้อยนะคะในช่วง7วันนี้ต่อไปนะคะมีไพ่ The Hangman เกิดขึ้นมา1ใบนะคะไพ่ Hangman ก็คือ ถ้าคุณมีความทุกข์ทนกับปัญหาหรืออะไรก็ตามทนกับคนบางคนเนี่ยที่มันเข้ามาแล้วมันทำให้ชีวิตของเราแบบว่าแย่ทำให้เราเป็นทุกข์เนี่ยคุณถึงเวลาที่คุณจะแบบกำจัดนะคะ take out คนเนี้ยออกไปจากชีวิตได้ละหรือปัญหาเนี้ยเอาตัดออกไปจากชีวิตได้แล้วถึงเวลาที่คุณจะกำจัดจุดอ่อนที่มันทำให้ชีวิตคุณเป็นทุกข์แล้วนะคะอ่ะอย่างที่บอกอ่ะคุณอาจจะต้องมีแบบว่ามีความเด็ดขาดนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาอะไรก็ตามที่มัน คาราคาซังมานานทำให้คุณเป็นกังวลทำให้คุณทุกข์ทนหรือทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายกายไม่สบายใจเพราะคนคนนี้เพราะปัญหานี้เพราะสิ่งสิ่งนี้ถึงเวลาที่คุณจะกำจัดและตัดสิ่งเหล่านั้นออกไปจากชีวิตคุณได้พบกับความสุขค่ะ เอาละค่ะก็ทำนายครบหมดทุกใบแล้วนะคะที่ ไพ่ทาโร่ได้ส่งพลังงานมาแจ้งข่าวกับชาวราศีตุลและลัคนาราศีตุลเอาละค่ะดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่มาชมคลิปการทำนายส่องดวงใน7วันนี้ของชาวราศีตุลและลัคนาราศีตุลนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่อง Channel นายทาโรต์พยากรณ์ by ครูเอของดิฉันด้วยนะคะเพื่อที่เราจะได้มารับพลังงานบวกรับข้อแนะนำรับฟังสิ่งดีๆนะคะจากการอ่านไพ่ทาโร่สื่อถึงคุณในคลิปต่อๆไปนะคะรับพลังงานบวกให้ชีวิตสดใสให้ชีวิตมีความสุขกันค่ะหวังว่าเราจะได้พบกันในคลิปหน้านะคะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ